เอ่อเมื่อเรา re-buy in กลับมาที่ตอนเย็นๆนะฮะของวันที่หนึ่ง พอเริ่มต้นเล่นจน จนจบนะฮะในในการกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อนึกย้อนกลับไปเนี่ยมันอาจจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงหลักๆได้นะครับ wave ที่หนึ่งแล้วกันนะฮะ wave ที่หนึ่งเนี่ยคือขาขึ้นอย่างชัดเจนมาก เล่นอย่างระมัดระวังมีชิปมากพอที่จะทดลองหลากหลาย strategy
เอาละครับ ตอนนี้เรามาดูมือนี้กัน พี่ใส่เสื้อฮาวายคนนี้นะครับ เหมือนมีของ ส่วนของผมนั้นก็ แหม่มกับคิงโพดำถือว่า ใช้ได้ครับ เป็นสารตั้งต้นที่ดีก็ call ตามไป flop ออกมาเป็นแจ็คแปดแล้วก็สามโพดำนะแจ็คแปดดอกจิก ผมมีโอกาส ติด flush ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี พี่เสื้อฮาวาย เหมือนเขามีของ เหมือนเขาติดอะไรสักอย่างอยู่แล้วนะครับ เขาเรียกมาก่อนเลย น่าจะอยู่แถวหมื่นแปด ซึ่ง ผมดูแล้วเนี่ย ผมเดานะฮะตอนแรกว่าเขาอาจจะมีคู่แจ็ค นะฮะ คือหมายความว่าเขาถือแจ็คอยู่ตัวหนึ่ง ดังนั้นเนี่ย ผมก็ ยังมีโอกาส เพราะผม flush draw อยู่นะ มีมีสิทธิ์ลุ้นก็เลยก็เลยตามไปดู แล้วขึ้นมาเป็นสี่โพดำอันนี้ผม flush draw แบบเต็มตัว แต่พี่ พี่ฮาวายนี่ ขู่ผมต่ออีกนะฮะ นี่ซัดมาอีกน่าจะเป็นหมื่นแปด เมื่อตาเมื่อกี้น่าจะไม่ถึงหมื่นแปดแต่ตานี้หมื่นแปดแน่ๆ แล้วก็ หลังจากที่ครุ่นคิดอยู่สักครู่หนึ่ง ผมก็ต้องตามไปลุ้นเพราะผมยังเชื่อว่าเขาน่าจะมีเต็มที่คือถือแจ็คหรือไม่เขาอาจจะ bluff ผมอยู่ด้วยซ้ำไป เพื่อไล่ให้ผมไม่ต้องรอ flush draw แต่ตอนนี้ พอ river ออกมาผมเป็น flush เต็มตัวแล้วนะครับ flush ก็คือมี ห้า ใบที่เป็นดอกเดียวกัน ในกรณีนี้ก็คือดอกโพดำ แล้ว flush ผม lead ด้วย king เนี่ยถือว่าใหญ่พอสมควรนะฮะ ดังนั้นผมก็ลองดูอาการ พี่เสื้อฮาวายนี่เหมือนเขามีของจริงนะ แต่เชื่อว่าเขาไม่น่าจะมี flush เขาอาจจะมี สอง คู่ เขาอาจจะมี หรือเขาอาจจะถือคู่เอทไว้ในมือ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆเขาขู่ผมฮะเขาลงมา สองหมื่นห้าพัน ผมเห็นอาการแล้วคือ เราเชื่อว่าเราชนะนะเขาไม่น่าจะเป็น flush ที่มีเอทนะฮะ ดังนั้นผมก็เลยตั้งใจว่าจะ re-raise นะฮะ ก็คือจะ raise กลับไป แต่เนี่ยความเป็นมือใหม่แล้วก็นั่งมือสั่นอยู่เขาเรียกมา สองหมื่นห้าพัน เนี่ย ผม re-raise กลับไปเนี่ย นับยังไงไม่รู้ ผมก็นับไป สี่หมื่น ก็คือมันผิดกติกาฮะ ถ้าจะ raise เนี่ย เเราต้อง ทำให้เป็น สอง เท่าขึ้นไป นะในกรณีนี้คือผมต้องลง ห้าหมื่น แล้วตอนนั้นผมก็งงทุกคนก็บอกเฮ้ย you ทำไม่ได้ ผมก็งั้น all in แล้วกัน all in ก็ไม่ได้อีก เขาไม่ได้ให้ you all in เขาให้ you ลงอีกหมื่นหนึ่งตอนนั้นผมยังงงอยู่นะครับเอ๊ะยังไงนะโชคดีข้างๆผมเนี่ยเป็นน้องคนไทยนะฮะเขาก็พยายามคอยกระซิบบอกผมว่าพี่ลงอีกสิบอ๋อก็คือลงอีก หนึ่งหมื่นถูกต้องเมื่อลงไปแล้วก็ถึงเวลาเปิด ผมยังมั่นใจว่า flush ของผมจะกินได้เมื่อเปิดไปก็จริงกินเขามีคู่แจ็คครับ อันนี้ถือว่าเกินคาดด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขาติดตองแจ็คตั้งแต่แรก แล้วก็นั่นคือเหตุผลที่เขาพยายามไล่ผม ไม่ให้รอ flush แต่ผมด้วยความเป็นมือใหม่แล้วก็ไม่ค่อยได้รู้อิโนอิเนอะไรนะครับแม้แต่พี่กวางยังงง พี่เล่นอะไรของพี่วะเนี่ย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ และดูอาการมือใหม่นะครับ ไม่เคยได้แบบกองใหญ่ๆ ขนาดนี้มาก่อนเนี่ยจัดชิปก็ผิดๆถูกๆเนี่ยหล่น เสียฟอร์มมาก มือสั่นไปหมดนะฮะตอนนั้นมือไม้
ทำตัวไม่ถูก Like a boss คงต้องรออ่ะคืนนี้ยาว
มาถึง hand นี้ผมสตาร์ทด้วย Pocket ไฟว์ นะครับ คู่ ห้า เป็นคู่เล็กๆครับ แต่ตำแหน่งผมดี ผมนั่งตรงจุด dealer ได้เล่นเป็นคนสุดท้ายก็เลย นั่งดูเกมกันไปเรื่อยๆ จนในที่สุดผู้คนก็ค่อยๆ หมอบกันไปนะครับ น้องเสื้อเหลืองนี่เรียกมาโหดเหมือนกัน แต่ผมดูแล้ว flop มันไม่มีอะไรนะฮะก็ก็ตามไปดู แล้วก็ยังคงรักษาท่าทีเอาไว้นะครับ จนกระทั่งทุกคนหมอบกันไปหมดแล้วนะฮะ ให้ไปจนถึง river ซึ่งในที่สุดผมก็มีแค่คู่ ห้า นะแต่ผมเชื่อว่าน้องคนนี้ไม่น่าจะมีอะไร ก็เลยลอง bluff ไปที่ประมาณหมื่นกว่าๆแล้วน้องก็หมอบเขาคิดว่าผมคงมี ace นะหรือไม่ก็คือเขาก็ไม่มีอะไรจริงๆ ดังนั้นตอนนี้ก็กินนะฮะเหนื่อยต้องนับชิปเนี่ยฮะคนนับชิปไม่ค่อยเก่งฮะมาถึง hand ต่อไป hand นี้ผมสตาร์ทที่ เจ็ด กับแปด suited นะครับ เป็น เจ็ด กับ แปด โพแดง ฝั่งนู้นนะครับ พี่เสื้อเทาเรียกมาประมาณหมื่นนิดๆแปดพันไม่ใช่หมื่นแปดพันพี่คนนี้ดูเหมือนจะเป็น small blind มั้งครับ ก็หมอบไปไม่เล่นต่อ ผมซึ่งก็แหมเจ็ดแปดความจริงมันเป็นไปได้หลายอย่างนะครับรอ flush ก็ได้รอ straight ก็ได้ ก็เลยตามไปดูสักหน่อย มันถือว่าไม่ได้หนักหนามาก แปดพัน นะครับ flop ออกมาเป็นโพแดงทั้ง สาม ใบฮะ ซึ่งก็เท่ากับว่าผมติด flush ตั้งแต่ flop เลย ซึ่งก็ถือว่าเเป็นเรื่องดี แต่ในขณะเดียวกัน flush ที่มี เจ็ด กับ แปด อยู่ในมือไม่ได้เป็น flush ที่ใหญ่มากนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามมีมี เก้า ขึ้นไปก็แล้วก็มีโพแดงสองใบก็มีโอกาสที่จะชนะผมได้ ถึงอย่างไรก็ตาม ก็ถือได้ว่าเป็นไพ่ที่มีมีราศีฮะ พี่คนนู้นซัดมา หนึ่งหมื่น ผมในใจก็คิดว่าอ่ะน่าจะอาจจะถือ king อยู่นะฮะหรืออาจจะถือ straight draw ไม่น่าจะคนเราจะติด flush พร้อมกัน สอง คนไม่น่าจะใช่นะฮะผมเช็คอีกทีหนึ่งมันยัง flush อยู่ใช่ไหมอ๋อยัง flush อยู่ เมื่อเรียกมาหมื่นหนึ่งจริง ๆ ตาเนี้ยถ้าจะให้ดี ผมคิดว่าผมควรจะ limp in เข้าไปก่อน ผมควรจะแค่ call นะฮะ แต่ตอนนั้นเนี่ย ด้วยความที่เราอยากให้สไตล์การเล่นของเราเนี่ยมันดูงงๆ สับสนสับสน ผม raise ไปเป็นสามหมื่น ซึ่งเหมือนกับเป็นการประกาศศักดาว่าไพ่ฉันดีนะ ฉันอาจจะมีคู่ king อยู่ในมือ ฉันอาจจะมี flush อยู่ โชคดีฮะ พี่คนนั้นเนี่ย เขาก็น่าจะรออะไรอยู่สักอย่าง เผลอๆเขาอาจจะถือคู่ king ก็ได้ หรือเขาอาจจะมี สอง คู่ หรือแม้กระทั่งเขาอาจจะมี straight draw เขาเลยตามมาดูนะครับ ไพ่ ตัว turn ออกมาเป็น ห้า จะเห็นได้ว่า straight draw เนี่ย ถ้าเขาถือ straight draw จริงๆ เขามีสิทธิ์นะฮะ เมื่อกี้เขาอาจจะถือ สอง กับ หก เขาอาจจะถือ หก กับ เจ็ด ก็เป็นไปได้นะครับ หรือถ้าเกิดเขาถือคู่ king เขาก็ยังใหญ่อยู่ ตอนนี้ผมต้องพยายามทำตัวให้เหมือนกับ เหมือนเล่นงงๆ ตอนนี้ผมเรียกไปหมื่นกับห้าร้อยนะ คือคือมันก็งงจริงๆ ตอนนั้นผมทำตัวไม่ถูกคล้ายๆกับเราเล่นพลาดไปแล้วนะครับ จริงๆเราไม่ควรจะเล่นหนักไปตามเมื่อกี้ แต่ว่า พองงไปเขาก็งงกลับมาที่ หมื่นห้าร้อย เหมือนกัน แล้วไพ่ใบสุดท้ายออกมาเป็น ห้า โพแดง จริงๆ อันนี้ผมหวาดเสียวนะฮะ แปลว่าเขาถือ ace โพแดงใบเดียวก็มีสิทธิ์ละ หรือเขาถือ ห้าอีกตัวหนึ่งหรือ king อีกตัวหนึ่งเขาก็อาจจะติด full house ได้ ผมต้องพยายามทำให้ เขาเชื่อว่าผมไม่ได้ bluff นะฮะงั้นผมจะไม่ลงเยอะเกินไป เพราะผมกลัวเขาดูฮะ ผมจะ bluff ด้วยการไม่ bluff นะฮะ ผมเรียกไปแค่ สามหมื่น เพื่อเพื่อจะบอกเขาว่า กูมีจริงเว้ย แล้วกูอยากให้มึงตามด้วยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเขาคิดแบบซับซ้อนแบบที่ผมพยายามจะให้เขาคิดซับซ้อนเนี่ย เขาก็จะไม่ตามครับ เพราะผมกลัวมากจริงๆแล้วนะครับ ผมพยายามทำให้เขาเชื่อว่าผมอาจจะติด ไม่รู้ flush ที่ใหญ่มากนะหรือ full house นะผมอาจจะถือคู่คิงตั้งแต่ต้น ก็ได้ผลนะ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเขาหมอบไป ผมก็เลยได้มาแบบ งงๆนะ ก็ ก็เล่นได้แค่นี้ฮะ ก็เลยออกงงๆ ความงงบางทีก็เป็นข้อได้เปรียบเป็นอาวุธลับของเรา ว่าแล้วก็จัดชิปต่อ
ทั้งหมดทั้งปวงก็เลยทำให้ wave นี้มันไปจบในวันที่สองของการแข่งขัน Main Event ที่สามารถทำชิปสูงจากจุดเริ่มต้นเนี่ยถึง สิบ เท่า วันที่สองเนี่ยน่าจะเหลืออยู่ประมาณหลักร้อยอะร้อยกว่าคนหรือใกล้ๆร้อยคนเนี่ยผมจบที่อันดับสิบไกลเกินฝันมากในใจคือเนี่ยถ้าหยุดตรงนี้เลยเนี่ยก็กลับบ้านนอนหลับฝันดีแต่ว่าแต่ว่าคืนนั้นก็ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
กลัวถุงขาดจริงๆอะจริงๆถ้าเราทำถุงขาดเนี่ยเขาจะ เขาจะปรับเราแพ้ฟาวไหมเนี่ย ตุงๆหนักๆเลย วันนี้
One million nine hundred twenty-nine, two fifty on top.
สิ่งที่ทำ อะไรไว้ เมื่อวานนี้ เช่นเปลี่ยนแว่นใส่แว่นอันเดิม แล้วก็ กางเกงกูยังใส่ตัวเดิมนะ เล่นเต็มที่ครับ
Thirty-eight million nine hundred fifty.
แล้วก็มาเริ่มต้น wave ที่สอง wave ที่สองนี่มาแบบรวดเร็วมากเกิดขึ้นในวันสุดท้ายของ Main Event คือการแข่งขันในวันที่สาม wave ที่สองผมเริ่มแต่เช้าเลยฮะตั้งแต่เริ่มเล่นเลยมาพร้อมความมั่นใจตำแหน่งอันดับสิบมีชิปอยู่ประมาณ สามแสน แล้วก็ ชิปลดฮวบภายในตาเดียวไปครึ่งหนึ่งเลยตั้งแต่ประมาณตาแรกๆเลยครับ
มาถึงตาต่อไปซึ่งถือได้ว่าเป็นแมตช์แห่งความทรงจำของผมเลย ผมถือ King Ace ครับ Flop สาม สิบ แล้วก็เจ็ดนะฮะคู่ต่อสู้เรียกมาประมาณ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น หรือ สองหมื่นห้าพัน ผมดูแล้วจริงๆเนี่ยผมหมอบก็ได้นะฮะเพราะผมไม่มีอะไรเลย แต่ว่าตำแหน่งผมดีกว่า ผมเล่นทีหลัง แล้วก็ ดูเหมือนว่า ผมเดาเอาเองนะฮะว่าเขาอาจจะพยายามบลัฟผม เขาไม่น่าจะมีอะไร มีอะไร มีคู่สิบเหรอ หรือมี มีเจ็ดอย่างนี้เหรอ ผมเชื่อว่าด้วยความที่เราถือ King กับ Ace เรายังมีโอกาสนะครับ turn ออกมาเป็นห้า จริงๆผมควรจะหมอบนะ แต่ผมก็ยังไม่หมอบ แถมยังเรียกไปอีก สี่หมื่น คือตอนนี้ผมต้องเดินเกมเป็นคนบลัฟเองซะแล้ว เพราะเราไม่ติดแล้วนะครับ เราเคาะไปตอนนี้เรามีสิทธิ์โดนตบกลับ แต่เขาตามมาดูครับ สี่หมื่น ใบหน้าผมตอนนั้นคงบ่งบอกว่าชิปหายแล้วเว้ย <laughs> มันตามมาดูว่ามันถืออะไรเนี่ย ผมดูไม่ออกจริงนะฮะ ผมยังเชื่อว่าเขาอาจจะถือเต็มที่ก็ถือสิบอยู่แล้วทำให้เขามีคู่สิบ เมื่อ River ออกมา King เนี่ย ผมเลยค่อนข้างมั่นใจว่าผมมีไพ่ที่ดีกว่า ในที่สุดผมก็ติดคู่ King แล้ว นี่น่าจะเป็น ไพ่ที่อีกฝั่งหนึ่งถืออย่างมากก็ สิบนะฮะ ทำให้เขามีแค่คู่สิบ ดังนั้นเนี่ยมาถึงตรงนี้ผมต้องผมต้องไปต่อฮะ ผมไม่สามารถเคาะได้ ถ้าผมเคาะเนี่ยผมมีสิทธิ์โดนตบกลับอย่างรุนแรง นั้นผมต้องไปที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะประมาณสัก สี่หมื่น สี่หมื่น ซึ่งเท่ากับว่า ผมหมดไปประมาณครึ่งครึ่งปอดของผมแล้ว นี่คือสีหน้าของคนที่ลุ้นว่าขอร้องอย่าดู คือถึงแม้ว่าจะมีคู่คิงแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเรามั่นใจว่าจะชนะขนาดนั้น คือคือมันน่าสงสัยคนอะไรเรียกเท่าไหร่ก็ตาม แต่ตานี้เขาหยุดคิดนานฮะ ก็เลยทำให้เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือจริงๆแล้วเขาไม่มีนั่นแหละ เขาอาจจะถือแค่คู่สิบ หรือเขาอาจจะรอแบบ straight draw นะฮะ สาม เจ็ด ห้า เขาอาจจะมีหกรอสี่หรือมีสี่รอหกอะไรก็ตาม แต่ว่า ไม่ติดนะเมื่อคิงขึ้นมา ตอนนั้นค่อนข้างสบายใจนะฮะ ค่อนข้างเชื่อว่าในที่สุดเขาจะหมอบ แล้วเงินในกองทั้งหมดซึ่งก็หลายตังค์เหมือนกันนะ เป็นแสนเนี่ย ก็จะกลับมาเป็นของผม ในใจตอนนั้นผมคิดอย่างเดียวฮะอย่าดูฮั่นแน่นับชิปแล้ว ชิปหายแล้ว นับเฉยๆมั้งอาจจะนับขู่นับเพื่อดูอาการเรามีนะฮะนักเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยเอาชิปมานับเพื่อดูอาการของเราว่าเอ๊ะเรามีปฏิกิริยาอะไรกับการนับชิปของเขา ผมก็ต้องทำใจดีสู้เสือเข้าไว้นะฮะทำนิ่งเข้าไว้ แต่ในที่สุดเขาก็นับ จนครบ เขาดูอีกครั้งเขามีอะไร นี่ผมยังเชื่อว่าผมน่าจะมีโอกาสชนะนะครับถึงแม้ว่าเขาจะตามมาดูผมก็เปิดให้ดูว่าผมมีคู่คิง เขามีคู่เอสครับ เขามีคู่เอสตั้งแต่แรกนี่คือใบหน้าของคนเสียฮะ เงินหายไปครึ่งปอดเพราะตาบ้าๆบอๆที่ควรจะหมอบไปตั้งแต่ flop แล้วแต่ ยังซ่าอีก hand นี้เป็นบทเรียนของผมเลยครับว่า นี่คือวันสุดท้ายของเกมนี่คือวันที่กำลังจะตัดตัวเราต้องพยายามทำอันดับให้อยู่ในอันดับที่สี่สิบแปดให้ได้เราไม่ควรเล่นอะไรบ้าๆบอๆอย่างนี้ King Ace กับ Flop ที่ไม่มีอะไรเลยเราควรจะหมอบไปเมื่อคิดได้อย่างนั้น ก็ยิ้มให้กล้องแย่ๆชิบหายแล้วก็
ซึ่งอันเนี้ยเรียกว่าช็อกเลย แล้วพอ wave ที่สองเนี่ยมันโหดตรงที่ว่า มันชิปลดฮวบลงไป ในขณะที่การตัดตัวมันก็กำลังเริ่มต้นอย่างเข้มข้น เพราะว่าเป้าหมายของเราคือเราต้องอยู่อันดับ สี่สิบแปด ให้ได้ ถ้าเราพลาดนิดเดียวเนี่ยเราหลุดอันดับ สี่สิบแปด แน่ๆนะครับ มันจึงทำให้ wave ที่สองมันเลยเป็น wave แห่งการเอาตัวรอดให้ได้ในจำนวนชิปที่ลดลงไปครึ่งหนึ่งอย่างรวดเร็ว
มาถึง hand นี้เป็นช่วงที่เรา short stack นะครับตั้งแต่ผลีผลามไปเมื่อ hand ก่อนหน้านี้ตอนนี้ผมเหลืออยู่ประมาณ แปดหมื่น เท่านั้นนะฮะจากที่เริ่มต้นตอนเช้านี่มีอยู่ประมาณ สามแสน ดังนั้นเมื่อติดคู่ ace สิ่งเดียวที่ทำได้คือต้อง all in ครับต้องพยายาม double จำนวนชิปของเราขึ้นมาให้ได้เป็นทางเดียว ที่จะพยายามพยุงตัวเองเอาไว้ให้รอดพ้นผ่านช่วงตัดตัวที่สี่สิบแปดคนออกไปให้ได้ตอนนี้ น่าจะมีผู้เล่นหลงเหลืออยู่เนี่ยน่าจะสักประมาณ ห้าสิบหกสิบ คนนะยังถือว่าอยู่ในโซนอันตรายนะสำหรับผม ดังนั้นใจหนึ่งก็ลุ้นว่า ก็ขอให้มีคน all in มาดูกับเราแล้วเราชนะเราจะได้ double ชิปที่มีอยู่อีกใจหนึ่งก็เออ หมอบหมอบกันไปให้หมดอะเอาไพ่ในกองก็ยังดีวะ ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นฮะทุกคนหมอบหมด ไพ่ในกองตอนนั้นน่าจะมีอยู่ประมาณสัก สัก ไม่แน่ใจอาจจะสองสามหมื่นนะฮะ ซึ่งก็ทำให้ก็อย่างน้อยก็ stack ของเราก็สูงขึ้นมาอีกนิดนึงวิถีของคน short stack ครับทำอะไรไม่ได้ลุ้นให้ไพ่ดีแล้วก็ all in
Now, aces can only trump this pot. The queen to stay alive. And a final river card. Twenty. Chance to split last place money. Ace five against queen three off suit. Ace five.
แล้ว wave ที่ สาม มันคือ wave สุดท้ายของการแข่งขัน มันเป็น wave ที่เรารอดการตัดตัวมาได้อย่างหวุดหวิดไปเรียบร้อยแล้ว เราได้เงินรางวัลแน่นอน แต่ว่าชิปเราเหลือน้อยมาก ตอนนั้นน่าจะเหลืออยู่ประมาณแบบไม่ถึงแสน แล้วผู้คนที่เขาเป็นอันดับต้นๆที่เขานำอยู่เนี่ยเขาสี่ห้าแสนเข้าไปแล้วเนี่ยเอ่อมันเป็นช่วงแห่งการพยายามดิ้นเฮือกสุดท้ายเพื่อให้อยู่อันดับที่สูงที่สุด คุณเต้ก็แนะนำมาเริ่มจากในเชิงปรัชญาก่อน ปรัชญาในการในการเล่นใน wave สุดท้ายนี่ก็คือ all in เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ all in เนี่ยง่ายๆเลยคือคุณอยู่เฉยๆ คุณหมอบทุกตาก็ได้รอให้ไพ่ใหญ่อย่างเดียวเนี่ยคุณจะโดน big blind กินจนคุณอาจจะหมดภายในไม่กี่รอบอยู่ดี
แล้วกลยุทธ์สำหรับสถานการณ์แบบนี้ ตอนนี้ผมน่าจะเหลือสักประมาณแปดหมื่นเก้าหมื่น
แล้วเดี๋ยวเราก็ big blind อีกใช่ไหมครับ
ควรจะทำยังไง ใช่ครับ
หนักต้องถามว่าเราพร้อมจะเสี่ยงตายขนาดไหนเพื่อจะเอ่อเพราะว่าถ้าเกิดป๋าไม่ทำอะไรเลยป๋าโอกาสน้อยลงที่จะชนะทัวร์
โอเค อ่า ก็จะโดน
อ่า
blind กินไปเรื่อยๆ
ครับ
ได้ครับ
เอาเอาเอาตามสบายไม่ไม่ไม่
อ๋อเต็มที่ฮะตามรับไป
เงินไม่ได้ซีเรียสสำหรับเราอยู่แล้วแต่แบบอยากมันเกี่ยวกับความรู้สึก
ครับเราอยากได้ครับ เราขออีกสี่คน
ความรู้สึกครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ถ้าคุณ all in เนี่ยคือถ้าคุณสำเร็จนะคุณทำได้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดชิปคุณจะเพิ่มเป็น สอง เท่าทันที นี่แหละคือชีวิตเลยอ่ะมันมันมันเหมือนกับมันถึง moment ที่ต้องแบบ all or nothing อ่ะคือถ้าคุณไม่ทุ่มทั้งหมด คุณก็จะแพ้อยู่ดี คุณนั่งเฉยๆคุณก็จะแพ้ คุณทุ่มทั้งหมด คุณอาจจะแพ้ภายในพริบตาเลย แต่นั่นแหละคุณนั่งเฉยๆมันอาจจะนั่งอยู่ได้อีกสักพักหนึ่งแต่ในที่สุดก็หมดอยู่ดี ดังนั้น all in เพื่อมีโอกาสที่จะได้เดินหน้าต่อ ย่อมเป็นหนทางที่เหมาะสมกว่า ผมก็เลยถามต่อแล้ว แล้วมีมีเคล็ดลับไหมฮะว่าแค่ไหนควรจะ all in แค่ไหนจะไม่ควรนะอันนี้โอ้โหคุณเต้ก็ชัดเจนมากเขารู้ว่าอันนี้มันต้องเป็นแบบ intensive course แล้วว่าเขาไม่มีเวลามาสอนอะไรเป็นฉากๆเขาบอกง่ายๆเลยครับ คู่เก้าขึ้นไป แล้ว all in เลย ถ้าไม่ใช่คู่ เก้า ต้องเป็น Queen Ace หรือ King Ace เท่านั้น แล้วก็อย่าให้มีการเปิด flop เป็นอันขาดต้องทำทั้งหมดนี้ pre flop เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเปรียบ ก็เอาเอาอย่างนั้นก็จำไว้แค่นี้
มาถึงช่วง short stack นะครับ ซึ่งก็ยังคงต้องทำแบบนี้แหละฮะก็คือเมื่อมี ไพ่ดีก็ต้อง all in ไป ตอนนั้นผมน่าจะเหลืออยู่ไม่เยอะอะฮะน่าจะสัก สามหมื่น กว่านะครับ ซึ่งก็ แต่ถึงอย่างไรก็เป็นช่วงที่เรียกว่า in the money แล้วคือคือยังไงตอนนี้จบเกมแล้วผม ได้เงินรางวัลแน่นอน เพราะว่าพ้นช่วงของการตัดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เล่นเพื่อที่จะลุ้นว่าในที่สุดจะจบที่อันดับที่เท่าไหร่นะฮะ ตอนนั้นผมน่าจะอยู่อันดับที่ใกล้ๆสี่สิบ เมื่อ all in ไปก็ต้องลุ้นฮะว่าจะมีคนมาดูไหม ทำอะไรไม่ได้มากครับ คือชิปเราน้อยเหลือเกิน ในโต๊ะนี้ตอนนั้นที่เล่นอยู่ด้วยกันจะมีคนไทยอยู่สองคนนะฮะเป็นระดับแชมป์ทั้งคู่เลยนะมีคุณเต้ก็อยู่โต๊ะนี้แล้วก็อีกท่านหนึ่งสักครู่ คนที่ดูกับผมเนี่ยเขาถือแจ็คกับ ace ก็ถือว่า มีลุ้นฮะ คือถ้าเกิดเปิดมามี ace ผมก็แย่ ตอนนี้มาถึง turn แล้วยังไม่มี ace มาจนถึงริเวอร์ไม่มี ace ผมก็เลยชนะไป คนที่ดูกับผมเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดผมมีมากกว่านี้สักสองหมื่นเขาก็ไม่ดูแล้ว โชคดีที่ผมมีแค่นี้นะฮะก็เลย double จำนวนชิปมาได้ รอดไปอีกหนึ่งตา มาถึง hand สำคัญอีก hand หนึ่งครับ ผมถือคู่ สิบ นะฮะ Pocket สิบ เหลือชิปอยู่ประมาณสักถ้าจำไม่ผิดน่าจะสัก เจ็ดหมื่น กว่ากว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน อะไรแถวนี้นะครับ ก็ตามสูตรฮะคุณเต้เขาให้trick ไว้เรียบร้อยแล้วว่ามาถึงรอบลึกๆแบบนี้คู่ เก้า ขึ้นไปให้ all in pre flop นะฮะอย่าอย่าปล่อยให้เกิดการเปิด flop ขึ้นมาได้นะผมมีคู่ สิบ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ ถือว่าเป็นไพ่คู่ที่ไม่ค่อยสูงนะแต่ว่าก็มันเหนือคู่ เก้า ขึ้นไปก็ต้องก็ต้อง all in นะแล้วคนที่ตามมาดูเนี่ยเขาถือ King Ace นะโอ้โหคลาสสิกมากนะครับ King Ace suited ด้วยแล้ว flop ออกมา Ace ขึ้นมาตั้งแต่ใน flop เลยครับรู้ชะตากรรมแล้ว ตอนนี้ที่เหลือผมก็ต้องลุ้นให้มี สิบ ขึ้นมา ซึ่ง แหม dealer ก็เปิดเร็วมากไม่ให้ลุ้นเลยนะครับ ไม่มี สิบ ขึ้นมาก็เป็นอันว่าผมจบนะฮะออกจากการแข่งขันที่อันดับที่ สามสิบห้า ก็ถือได้ว่าโอเคฮะได้เงินรางวัล
อันดับ สามสิบห้า ครับ ซึ่งจะเท่ากับ ห้าสิบหก ล้าน ดอง
ห้าสิบหก ล้านดองเนี่ยนะฮะ ตอนแรกผมนึกว่าโอ้เขาจะโอนเข้าบัญชีอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเป็นระบบดิจิตอลไม่ นับเงินสดมาให้เป็นปึกเท่านี้ ห้าสิบหก ล้านดอง เอ่อแต่จริงๆ คิดเป็นเงินไทยก็ แปดหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งเรา buy in สองรอบ รอบหนึ่งก็ประมาณ สามหมื่น บาท ก็แปลว่าจริงๆ แล้วเราเสียค่าสมัครไป หกหมื่น ได้คืนมา แปดหมื่นห้าพัน ก็ จริงๆ เท่ากับเราได้รางวัลแค่ สองหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะดังนั้นมูลค่าเงินมัน จริงๆ แล้วมันไม่ได้มีผล มันเป็นผลทางด้านจิตใจมากกว่าว่าเรา เราทำสำเร็จอะใน ในการมาเข้าแข่งขัน ทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการครั้งแรก แล้วติดอันดับได้รางวัลด้วย ได้อันดับ สามสิบห้า จากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คน
ห้าสิบห้าล้าน
Passive income
ไม่ได้ตั้งใจพูดให้หล่อเลยนะแต่แต่โป๊กเกอร์นี่มันคือชีวิตจริงๆเลยนะมันมันมันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้ว เวลาเวลาพูดถึงการเอาโป๊กเกอร์มาสอนการใช้ชีวิตเนี่ยผมจะนึกถึงหนังเรื่อง Rounders ทุกครั้งเป็นเรื่องของนักเล่นโป๊กเกอร์นี่แหละสองคนสองสไตล์คนหนึ่งนี่ก็แบบมุทะลุดุดันอีกคนหนึ่งเนี่ยเล่นแบบมี system คนเล่นแบบมี system เนี่ยก็คือแมตต์เดมอนคนที่แบบมุทะลุดุดันมากเนี่ยก็คือเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันนะครับซึ่งมันก็เปรียบเทียบการใช้ชีวิตสองแบบเลยนะฮะว่าว่ามันจะนำไปสู่อะไรในที่สุดนะครับโดยเฉพาะโป๊กเกอร์แบบทัวร์นาเมนต์นะฮะมันก็จะสอนให้เรารู้ว่าบางทีทุกคนเริ่มต้นเนี่ยเท่าๆกันหมดนะตอนที่เริ่มเกมแต่คราวนี้มันก็อยู่ที่วิธีใช้ชีวิตของคุณนะว่ามันจะพาคุณไปสู่จุดไหนพาคุณไปสู่ Final Table หรือคุณจะตกรอบตั้งแต่วันแรก คุณจะใช้ชีวิตแบบ All in เลยหรือคุณค่อยๆ save หรือในบางจังหวะของชีวิต คุณคุณ play safe ไม่ได้คุณต้อง all in เท่านั้นแล้วคุณต้องเลือกเลยว่าแพ้ก็ต้องแพ้นะเพราะว่าถ้า play safe ก็แพ้อยู่ดีนะแต่ในขณะเดียวกันมันก็สอนเราอีกด้วยว่าต่อให้เรา มี strategy ในการดำเนินชีวิตแค่ไหนก็ตาม โชคชะตาก็มีผลอยู่ดีต่อให้เรา เก่งแค่ไหนแต่ถ้าดวงไม่ดีก็อาจจะพ่ายแพ้ได้หรือต่อให้เราดวงไม่ดีแค่ไหนแต่ถ้าเราระมัดระวังถ้าเรา พยายามก็อาจจะรอดมาได้นะฮะ โป๊กเกอร์คือชีวิตครับง่ายๆอย่างนี้เลยฮะ การไปทัวร์นาเมนต์นี้กับ Natural Eight เนี่ยนะฮะที่ฮานอยเนี่ยโอ้โหเปิดโลกใหม่ให้กับผมเลยจากที่เคยคิดอยู่ว่าเอ๊ะฝันละฝันว่าอยากเป็นนักโป๊กเกอร์มืออาชีพเอ๊ะมันทำได้จริงหรือเปล่าวะ ก็พบว่าเฮ้ย มันเป็นไปได้จริงว่ะดังนั้น next chapter ก็คือต้องมีทัวร์นาเมนต์ต่อไปแน่ๆภายใน สองสาม ปีนี้นะฮะก็จะพยายามเข้าแข่งขัน ในระดับภูมิภาคเนี่ยให้ได้สักปีละหนึ่งหรือสองทัวร์นาเมนต์เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ จะไปลาสเวกัสให้ได้ การที่อยู่กับโป๊กเกอร์ตลอดห้าวันเต็มๆนะฮะหลุดเข้าไปอยู่ในโลกของโป๊กเกอร์เป็นเวลาห้าวันเนี่ยมีความสุขมากครับเพราะว่า มันเป็นโลกที่เราใฝ่ฝันว่าจะได้ไปเจอแล้วมันก็ได้เจออย่างเต็มอิ่มเลยแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะกลับไปทำอย่างนั้นอีกครับ
นี่ อันเนี้ยคิดเป็นเงินเอ่อเวียดนามเนี่ยห้าสิบห้าล้านกว่าๆเกือบเกือบห้าสิบหกล้านดอง